แล้วก็อยู่กับเกม Roblox กันเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราจะ เฮ้ยก็เรียกว่า Poppy Playtime สิสิ่งอันนี้มัน มันเหมือนมาเล่นมอมง่อยๆอ่ะ มันเหมือนมาเล่นมอมง่อยๆอ่ะคิดดูดิ คือ ไม่ค่อยอยากเล่นมันเลยนะ ผมจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วอะไรแข็งแกร่งที่สุดเหรอ ผู้เล่นยังไงล่ะ <laughs> ภารกิจอะไร ตัวละครนี่ ผมว่าผมขอไปหาแมปอื่นดีกว่านะ ผมรอเล่นวันนี้เราจะมาเล่น Squid Game สองกันนะ นั่งหาตั้งนาน เริ่มในบาบาบราสินะ เอามาเจอ เออ นี่แบบนี้เลยที่เขาเรียกว่าโคตรจะสมจริงอะนะ งั้นก็รอตอนที่มันเข้าเกมเลยแล้วกันนะ สิบวินาทีก่อนเริ่มเกม สี่ เฮ้ย ห้าสี่สามสองหนึ่ง เย้เริ่มเกมโว้เริ่มเกม วันละก็เวียงล้วน วันละก็เวียงล้วน พิงกะดี ยู วีตะโบฟาชิลา มาลาลา ลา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 ชิโต พิงกะดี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  มาลาลา วาราชิโต สวยแล้วไง เอ อี ไอ โอ ยู ซะด้วย จะรอดไหมเนี่ย มาดูกัน ไป นิ่งไว้ เย้ ว้าวรอด เดินออกไปได้ไหมไง พันธมิตรกับคลังสินค้า โอ้ยความหวังสุดท้าย ว้าวรอดแล้ว อืมเงินได้ตั้งเจ็ดพันบาท เกมต่อไป มันยังมีคนอยู่ตรงนู้นอีกเหรอ เยี่ยมเลยเกมต่อไป ปิดไฟ เกมบ้าเลยปิดไฟ <laughs> มึงปิดไฟแล้วก็จะได้เหี้ยโอ้โหเกมบ้าอะไรเนี่ยถามจริง ผมกันหน่อย เออ อ๋อ หนีดิรออะไร เครื่องผมยิ่งกากอยู่ โอ้โหปิดไฟ ไฟหาอะไรเฮ้ยปิดไฟหาอะไร ปิดไฟหาพ่อแม่เหรอถามจริงเฮ้ยคนยิ่งโอ้ ฟัก จะบ้าหรือเปล่าเฮ้ยถามจริงเลย ก็แค่อยู่รอดให้นานที่สุดเองเหรอจะไปคิดมากทำไม แล้วใครสั่งสอนให้ปิดไฟให้ถามจริง ไม่เป็นไรหรอกถ้าไอ้บ้านั่นมันมาเปิดมา เครื่องผมแหลกได้ไง ในเครื่องมันไม่เป็นไรหรอก กลัวด้วยไงเฮ้ยเฮ้ยหล่นทำไมเฮ้ย หล่นมาตรงนี้ เพื่ออะไร yes หกขา อ๋อ มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เล่นหมากเก็บยังไม่เป็นเลยถามจริง ถึงเวลาเข้าร่วมกลุ่ม โอ้ มีเพลงไหม ทำไมทำไมทำไมเขาพูดว่าอือล่ะ เกมที่หนึ่ง โอ้โห ผมก็ได้ สองนิ้วให้มาดิ เกมที่สองเกมอะไร รวดเร็ว เราอยู่เกมที่สาม เราเล่นอยู่เกมที่สามเลย เร็วเร็วพวกเร็ว ทำไมเพื่อนช้าเลย รวดเร็วบ่นเลยวะเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้นี่แบบ มาเถอะ สปอยมาแล้ว เกมนี้ อยู่ที่เราแล้วก็เพื่อน ไม่ใช่หรอก เข้ามา โอ้แล้ว ตาล่ะ โอ้โหวนเรือเวียงแล้ววน วนเรือเวียงวน วนเรือเวียงละเวียงละเวียงละเวียงใส่ปูน มีเพลงไหมมีเพลงนี่ได้เลย เออเยี่ยม มีเพลงนี่ใช่เลยอะ สองคนสองคนสองคน เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้าเข้าเข้า โอ้รอดตายไว้เพื่อน เพลงโคตรเก่าเลย ข้ามแล้วกันโคตรเสียเวลา มา สี่คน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  อีกคนนึงอีกคนนึง เอออย่างดีสี่คนแล้วก็ใช่ นึกว่านึกว่าจะมีเกมดึงเชือกกับแกะน้ำตาลหรือเปล่า อะไรไงมีคนโดนเลงอยู่นะ ข้ามข้ามข้ามไปหาไปหา สี่คนสี่คน